สวัสดีค่ะ MAX_NUMMM จะพาเที่ยววัด วัดภูมินทร์ วัดภูมินทร์ ตั้งอยู่ในอำเภอเมือง จังหวัดน่าน เป็นวัดสำคัญและสถานที่ท่องเที่ยวที่มีชื่อเสียงของจังหวัดน่าน วัดมีลักษณะที่สำคัญคือโบสถ์และวิหารถูกสร้างเป็นอาคารเดียวกัน วัดภูมินทร์สร้างขึ้นเมื่อราวปี พุทธศักราช 2139 โดยเจ้าเจตบุตรพรหมมินทร์ วัดภูมินทร์เดิมชื่อวัดพรหมมินทร์ ซึ่งเป็นพระนามของเจ้าเจตบุตรพรหมมินทร์ผู้สร้างวัด สันนิษฐานว่าในภายหลังได้เรียกชื่อกันเพี้ยนมาเป็นชื่อวัดภูมินทร์ อย่างที่รู้จักกันโดยทั่วไปในปัจจุบันค่ะ วัดภูมินทร์เป็นวัดที่มีสถาปัตยกรรมที่สวยงามแบบล้านนา ซึ่งเป็นพระอุโบสถทรงจตุรมุขและพระประธานเป็นแบบจตุรพักตร์ที่ทางกรมศิลปากรได้สันนิษฐานว่าเป็นอุโบสถจตุรมุขหลังแรกของประเทศไทยเลยค่ะ ใจกลางพระอุโบสถ ประดิษฐานพระพุทธรูปศิลปะสุโขทัย 4 องค์ ประทับนั่งบนฐานชุกชี ปางมารวิชัย ซึ่งพระกรรณหรือหู และพระนาสิกหรือจมูกของพระพุทธรูปได้รับอิทธิพลจากศิลปะลาว หันพระพักตร์ออกไปสู่ประตูทั้ง 4 ทิศ หันเบื้องพระปฤษฎางค์หรือหลังของแต่ละองค์เข้าหากันที่ตรงกลางของพระอุโบสถค่ะ มีความเชื่อกันว่าหากจะขอพรควรเดินวนชมทั้ง 4 องค์ก่อน 1 รอบ หากรู้สึกว่าพระพุทธรูปองค์ไหนยิ้มหรือพระพักตร์เป็นมิตรไมตรีกับเรามากที่สุด ให้ขอพรกับองค์นั้น แล้วจะสมดังใจปรารถนาค่ะ ภาพวาดจิตรกรรมฝาผนังลายเส้นสวยงามทั้ง 4 ด้าน เป็นศิลปกรรมแบบไทยลื้อ คนพื้นเมืองเรียกกันว่า ฮูปแต้ม ภาพที่สะดุดตาและมีชื่อเสียง คือ ปู่ม่านย่าม่าน และนางสีไว เป็นผลงานของหนานบัวผัน จิตรกรพื้นถิ่น เชื้อสายไทยลื้อค่ะ โดยภาพปู่ม่านย่าม่านมีลักษณะเป็นภาพชายหญิงคู่หนึ่งคล้ายกำลังกระซิบสนทนา ได้ฉายาว่าภาพกระซิบรักบรรลือโลกค่ะ ขอบคุณค่ะสำหรับการรับชม พบกันใหม่คลิปต่อไป สวัสดีค่ะ